You said never let me go.
ร้าน Coco Japanese Restaurant นะคะ ร้านนี้เนี่ยเป็นร้าน omakase แล้วก็ร้านประจำของขวัญด้วยหอมอ่ะ พี่เอามาสักหม้อหนึ่งได้ไหม
ไปเที่ยวต่างประเทศไปบ่อยปะ
ก็ไปทุกปีแต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าไปบ่อยนะ
เคยโดนปล้นปะ
ไม่เคย เคย ตื่นเต้นนกก็ไปถ่ายนก แล้วเราก็หันไปว่าแบบอ้าวหายไปไหนอะพี่มันเอาไปทั้งกระเป๋า ไปอยู่ที่สวอนฮิลแต่คือเขาไม่ได้บอกไงว่าร้อนมากมาก
แล้วเราแต่งตัวยังไง
แล้วก็ <laughs> เต็มชุดเต็มมาก
ยาวพองหนา
เราเดินไปในเมืองอะทุกคนมองเราหมดเลยเพราะเขามองว่านี่ไม่ได้ห่วงสวยอย่างเดียวนี่น่าจะบ้า ขอบบังวะค่ะ วันนี้นะคะ usalovever ก็จะพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านประจำของขวัญค่ะ ก็คือร้าน Coco Japanese Restaurant นะคะ คือร้านนี้เนี่ยเป็นร้าน omakase แล้วก็ร้านประจำของขวัญด้วย นี่ไม่อยากจะบอกนะ แต่ว่าก็บอกทุกคนก็ได้เผื่อคนไหนอยากจะแบบว่าชอบทานอาหารอร่อยๆแบบขวัญแล้วก็อยากจะ private นะคะ คือร้านนี้คือเป็นร้านที่เราสามารถพาคนสำคัญของเรามา My Sweetheart เราสามารถมาได้ อาหารญี่ปุ่นของเขาคือฉ่ำว้าวมาก จะว้าวขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวขวัญจะพามาดู เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้วค่ะ เห็นไหมคะ อุปกรณ์พร้อม แล้วขวัญก็มาอยู่กับเชฟออฟของขวัญนะคะ ถ้าเกิดว่าคนไหนอยากทานเราก็อยากจะ request เชฟออฟก็ได้นะ เพราะว่าทานแล้วอาจจะสละโสดก็ได้ แต่ว่าทีนี้ขวัญจะมาบอกว่า omakase วันนี้นะคะ เราจะไม่มีการแบ่งแยกวัย คือใครๆก็ทานได้ เพราะว่าราคาเริ่มต้นแค่ 999 บาท คนไหนที่คิดว่า เอ๊ะ แพงจังเลย หรือว่าพี่ขวัญแบบหนูไม่สามารถทานได้เลยอะไรคือน้องไม่ต้องซีเรียสนะคะ คือเราสามารถมาทานได้ เราแค่เก็บตังค์999 บาทยังไม่ถึงพัน พาคุณพ่อคุณแม่มาได้ พาเพื่อนพา sweetheart เหมือนเดิมมาก็ได้ แล้วก็เราสามารถบอกพี่เขาได้นะคะว่าอย่างสมมติของขวัญอย่างเงี้ยไม่ทานวาซาบิใช่ไหมคะ แล้วก็
ไม่ทานเนื้อวัว ไม่ทานปลาเนื้อแดง ไม่ทานปลาเนื้อขาว ไม่ทานหอย
นอกนั้นทานอะไรก็ได้ค่ะพี่ออฟ
เมื่อกี้เข้ามาทางไหนครับ
เข้าทางเดิมค่ะด้านนู้น
ทางออกกับทางเข้าทางเดียวกันเลยครับ
เชฟเล่น
น่ารักเล่นตลกได้ด้วย นี่ไม่ได้พูดจริงใช่ป่ะเมื่อกี้
นี่พูดจริงๆนะครับ เพราะว่าที่ไล่มาเมื่อกี้เนี่ยเกือบจะทั้งคอร์สครับผม
พี่ออฟคะ เห็นอันนี้ไหม 2 คู่4รูนะ
เออแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนเรื่องมากป่ะ
จริงๆเป็นคนไม่เรื่องมาก พี่ออฟทำอะไรขอทานอันนั้นค่ะ
เมนูแรกครับเป็นชูโทโร่นะครับทูน่าส่วนมันปานกลางนะครับผมจะเป็นส่วนที่ติดกับส่วนที่เป็นโอโทโร่หรือทูน่าส่วนท้องนะครับผมทานคู่กับโชยุที่เชฟให้ไปได้เลยสำหรับโชยุเนี่ยเราทานกับซาซิมิเท่านั้นนะครับในตัวซูชิเนี่ยเชฟเป็นคนปรุงมาให้แล้ว
คอร์สที่ขวัญทานเดี๋ยวราคาเท่าไหร่
ที่เราทานในวันนี้เป็นคอร์สที่เป็น the best ของทางร้านนะครับผมอยู่ที่ 2199 ครับผม
2199
บวกบวก
บวกบวกกี่คอร์สคะ
หมด 18 รายการครับ 18 คอร์สรวม
18
appetizer และของหวาน
แล้วเมนูต่อไปคืออะไรคะ
เมนูต่อไปเป็น welcome drink ครับ เป็นเมนูเปิดต่อมก่อนเราจะเริ่มทานเมนูซูชิด้านในประกอบด้วยตัวที่เป็นน้ำส้มสายชูนะครับผมเป็นน้ำส้มสายชูแดง
Welcome drink
เป็นน้ำส้มสายชูที่ผ่านการกลั่นและกรองแบบโบราณ
อยากคุยกับขวัญหน่อยแบบเรื่องไปเที่ยวต่างประเทศมั่งไปบ่อยว่า
ตอนโควิดไม่ได้ไปอ่ะ
แต่ก่อนหน้าโควิดอ่ะ
ก็ไปทุกปีแต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าไปบ่อยนะ
ให้ขวัญเล่าให้ฟังหน่อยเคยมีประสบการณ์หลงทางหรือว่าไปไหนแล้วแบบตลกตลกมีป่ะ
The best ของขวัญเลยนะ คือจุดเริ่มต้นของ usalovever เรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีstory อย่างนี้ พี่สาวของขวัญได้สามีต่างประเทศ แล้วก็ไปอยู่ที่สวอนฮิลเป็นเมืองที่แบบว่าผู้สูงอายุเขาอยู่กัน แล้วเป็นเมืองเงียบๆอะไรเงี้ยแต่คือเขาไม่ได้บอกไงว่าร้อนมากมาก ขอโทษนะคะกี่องศารู้ไหม40 กว่า คือฮัลโหลเหมือนอยู่แบบว่าเหมือนอยู่ตู้ไมโครเวฟอะ
แล้วเราแต่งตัวยังไง
แล้วก็ <laughs> เต็มชุดเต็มมาก คืออะไรที่แบบว่าเราเดินไปในเมืองอะทุกคนมองเราหมดเลยเพราะเขามองว่านี่ไม่ได้ห่วงสวยอย่างเดียวนี่น่าจะบ้า <laughs> พอเราไปที่นู่นเราก็ไม่อยากออกไปไหนใช่ไหมพี่เพราะว่ามันออกไปไม่ได้อะแล้วคือตอนกลางวันก็ไม่มีใครเขาออกไปไหนกันค่ะแล้วจะทำอะไรอะทำอะไรไม่ได้อะเราก็เลยแต่งหน้าตัวเองเลยตอนนั้นทำ uzicosmetic แล้ว แล้วก็เอาลิปสติกเอาแป้งเอาอะไรของเราเนี่ยมาทามาแต่งหน้า มันก็เลยเป็นที่มาที่คนเขาแซวขวัญกันเยอะๆใน usalovever แล้วถ่ายเองตัดเองนะแล้วก็
อ๋อที่บอกว่าหน้าขาวลอยอะเหรอ
ใช่หน้าขาวลอยแต่ว่าก็ห้องในโรงแรมมันก็เป็นไฟเหลืองพักก่อนอุ๊ยอันนี้ขวัญชอบมาก
ประเทศไหนที่ไปกับแม่ครั้งแรกแล้วแม่ทำอะไรแบบเกอเกอกะกะมั่ง
ไปฝรั่งเศสแม่เมา ก็ไปร้านอาหารไง แล้วก็ไวน์ไวน์ถูก อร่อยดีด้วย ก็กินกับคุณแม่สองคนใช่ไหมเรามีแม่เป็นเพื่อน my best friend ก็drink drink drink กันอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็แบบโอ๊ยสนุก เจอคนนู้นเจอคนนี้คนนั้นเขาก็สั่งมา เราก็ไม่รู้ว่าแม่เมา มันรู้ว่าคุณแอลเมาตอนที่ลุกขึ้นแล้ว แล้วไม่ยอมกลับด้วย ไม่รู้ว่าอัธยาศัยดีมั้งคนนู้นก็มาคุยคนนี้ก็คุยแล้วคุณนายแอลปกติหน้าเขาดุไงนี่หน้าเขาไม่ดุเขามีแอลแล้วเขาแบบว่า friendly แล้วก็กลับห้องไม่ถูก ก็กลับห้องไม่ถูกแล้วหนูจะทำยังไงมันไม่ใช่บ้านเราอะเออสุดท้ายหนูก็เลยเก็บการนำบัตรโรงแรมแล้วก็บอกเขาว่าไปที่นี่แหละกลับโรงแรม
เออ เออ เออ
แล้วขวัญเนี่ยหอบแม่ ไม่ใช่แม่หอบขวัญนะ ก็คือตอนเด็กเขาเลี้ยงเราตอนโตมาเราเลี้ยงแอลค่ะ
ปกติชอบไปญี่ปุ่นปะ
หนูไม่ได้ไปบ่อย ส่วนใหญ่จะแบบไปเที่ยวในรายการ แล้วก็มีครั้งหนึ่งพี่ดูพาขวัญไปในรายการของช่อง7สมัยก่อนอะไปเที่ยวเมืองเกียวตังโกะขวัญก็แบบเมืองอะไรเนี่ยเกียวตังโกะเราอยากไปโตเกียวอะ
เออ เออ
พอก็เกียวตังโกะอ๋อเกียวตังโกะกับโตเกียวคล้ายๆกันมั้ง พอไปเสร็จเซอร์ไพรส์คือเป็นเมืองผู้สูงอายุค่ะ
อีกแล้วเหรอ
คือขวัญไม่เข้าใจว่าทำไมต้องจับขวัญไปอยู่เมืองผู้สูงอายุบ่อยมาก พอไปแล้วขวัญรู้สึกคุณค่าของชีวิตนะ เขาใช้ชีวิตอยู่ยังไงทำไมเขาถึงแบบมีชีวิตยืนยาวจังอะไรเงี้ย อ๋อเขากินทุกอย่างเล็กหมดเลยค่ะคำเล็กๆคำเล็กๆคำเล็กๆแล้วก็แบบอาหารมีประโยชน์เต้าหงเต้าหู้
อิ่มปะ
ไม่อิ่ม เออ ขอเขาอะ more ค่ะ more more give me more ค่ะ please เลย ทุกคนต้องลองไปดูแต่ว่าใครยังไม่ได้ไปญี่ปุ่นก็มาที่เดิมค่ะ Coco Japanese Restaurant
เวลาทานจะโป๊ะๆนิดนึงเป็นอิกุระไข่ปลาแซลมอน
ที่สำคัญคือแบบว่าเขามีความหอม
ชอบไข่หรือชอบหอยมากกว่า
ชอบเชฟออฟชอบเชฟออฟ
ชอบเชฟออฟ
ถ้าตอบไม่ดีเมื่อกี้นี้ได้กลับแล้ว
ดุจังวะ นี่อันนี้ค่ะ
อันนี้เป็นรางวัลของคนดี อันนี้เป็นอูนินะครับผมไข่หอยเม่นก็จะเป็นอูนิสายพันธุ์บาฟุนเป็นสายพันธุ์หนามสั้นมีรสหวานเหมาะกับคนหวานๆเวลาทาน
ค่ะ คือจะบอกนะคะใครไม่มีแฟนใครเหงาแนะนำให้มาโกโก้ Japanese Restaurant ค่ะรับรองสละโสด
นี่เป็นอูนิที่เราทานตัวนี้เป็นกล่องเต็มจะได้ถ่ายรูปอ่ะเหมาะแล้วกับผู้หญิงชอบ
เห็นไหมรู้ใจ
ใครจะรู้ใจเท่านี้ใช่ปะ
ใช่พี่ให้เบอร์ที่ร้านสิคะแล้วเขาก็จะได้บอกว่าขอดินเนอร์กับเชฟออฟหน่อยค่ะเบอร์ที่ร้านเบอร์อะไรนะคะพี่
เชฟจำได้อยู่เลข3เลขเดียวครับ
เบอร์ที่ร้านนั้นไม่ใช่เบอร์พี่นะ
ถ้าเป็นเบอร์เชฟประจำได้ครับ แต่ถ้าเป็นเบอร์ที่ร้านเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ข้างล่างตรงนี้
อ๋อค่ะเห็นไหมรู้ด้วยขึ้นไปข้างล่างที
อุตส่าห์เคยผ่านตมที่ต้องคุยกับฝรั่งแล้วมันมีฝรั่งเข้าใจผิดอะไรเราไหมแล้วมีเรื่องแบบโกโก้ไหม
ไม่มีมีแต่ตมยิ้มหวานให้เพราะว่าขวัญคิดในใจว่าอย่าถามอะไรเลยคือมาเที่ยวขวัญเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วถ้าขวัญชอบใครอ่ะขวัญก็จะแบบว่าไม่กล้ามองหน้าไม่กล้าสบตาไม่กล้าคุยด้วยอ่ะขวัญเป็นคนขี้เขินนะ
เออ
แล้วขวัญเป็นคนชอบแบบว่าฝรั่งชอบแบบสายฝอ
แล้วเคยเจอปอบมาจีบป่ะ
เอ้ยชอบ
ได้คุยป่ะ
ก็ได้คุยแต่ว่าคือแบบเขาใช้ภาษาใจคุยกันอย่างคนอังกฤษหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบว่าชีตเราดีอะอยู่แล้วแบบอบอุ่นอ๋อแล้วก็ตอนเด็กๆจะไปจีบพี่เนี่ยเขาเปิดร้านขายรองเท้าดีค่าไปโคเรียนไปเกาหลีเพราะว่าเราแบบว่าตอนนั้นขวัญดูอ่านหนังสือการ์ตูนแล้วก็มีพระเอกชื่อแทซองแบบหล่อมากไม่ได้มีตัวตนจริงๆนะคนนิยายที่เราอ่านแล้วรู้สึกว่าหล่อมากแบบแค่ดูแลผู้หญิงดีเป็นคนแบบแพ้ผู้ชายแบบพูดเพราะดูแลดีเอาใจอะไรเงี้ยแล้วไปเจอผู้ชายใส่รองเท้าให้ชอบอะขวัญรู้สึกว่าเขาเพิ่งรู้จักเราเขาดูแลเราเขาไม่รังเกียจเราไม่ได้คิดว่าโอเวอร์นะแต่คิดว่าแบบชอบจริงๆอะแล้วก็เลยขึ้นมาบอกแม่บอกแม่ชอบผู้ชายคนนี้จังเลยแม่บอกทำไมบอกแม่เขาดูแลดีนะเขาแบบไม่รังเกียจขวัญเลยใส่รองเท้าให้ขวัญด้วยแม่บอกว่าเราไปทำอะไรที่ร้านอ๋อไปซื้อรองเท้า
เออ
แม่บอกค่ะก็ไปซื้อรองเท้าอะค่ะเขาจะขายของค่ะก็แบบ
ตกหลุมรักผู้ชายขายรองเท้าเหรอ
ใช่ <laughs> อันนี้เป็น
ส่วนเมนูต่อไปเป็นกุ้งอามะเอบินะครับผมอามะเอบิเป็นกุ้งหวานอามะแปลว่าหวานก็จะแปลตามตัวเลยเป็นกุ้งหวานเป็นกุ้งที่อาศัยอยู่ในน้ำเย็นเนื้อจะมีความหวานอยู่แล้วทานคู่กับเมนูที่เป็นคาราซูมิครับผมเป็นไข่ปลาของปลาโบทาระเป็นไข่ปลาที่มีรสเหมือนชีสเค็มๆมันๆเป็นไข่ปลากระบอกนะครับผมตัวนี้
ไข่ปลาเหรอ เอ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
ในปีหนึ่งจะทำแค่ครั้งเดียวเป็นช่วงที่เขาวางไข่ออกเค็มๆมันๆส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นไม่ค่อยให้ใช่ไม่ค่อยซื้อขายกันส่วนใหญ่จะนิยมให้กันเป็นของขวัญมากกว่าเพราะเป็นเมนูที่ค่อนข้างทำยากใช้เวลาอบกับเกลือประมาณ3เดือนแล้วนำไปกดทับให้ขึ้นรูปทรง
ไม่ค่อยกินไข่ โอ้ เฮ้ยอร่อยอร่อยมากอันนี้ขวัญไม่เคยทานเลยนะ
ทานได้หมดเลยนะครับหางก็ทานได้
คำใหญ่ไปอ่ะพี่ออฟปากหนูนิดเดียวอ่ะ
อันนี้จริงๆเราทานครึ่ง
พี่ออฟทำให้หน่อยได้ปะคะที่เขาบอกว่าเสียไปอะไรอ่ะไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นเล่นเองพี่เล่นเองเดี๋ยวเจ็บ
เคยโดนปล้นปะ
ไม่เคย
ทำไมอ่ะ
เคย ตอบด้วยความมั่นลืมที่นี่แหละออสเตรเลียนี่แหละออสเตรเลียนี่มีแต่ความ peak มากของขวัญคืออยู่ยาวเพราะฉะนั้น story มันก็มีนานหน่อยเมืองสวอนฮิลเหมือนกันเมืองเขาเป็นเมืองที่ดีนะคะก็อย่างที่บอกอะเหงาอะเนาะไม่มีเพื่อนอะอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็อยู่ที่ห้องไม่ออกไปข้างนอกเพราะว่าร้อนเราก็แบบว่าอะไม่รู้จะทำอะไรก็เดินเคอะๆเขินๆไปคนเดียวพี่แกก็บอกว่าเนี่ยไปตรงนี้สิขวัญนานๆทีเราแบบไม่ได้อยู่ใน park เนี่ยไปพักผ่อนไปดูอะไรอย่างอื่นบ้างเราก็ไปสวนสาธารณะโอ้ยตอนนั้นคืออุปกรณ์พร้อมเลยนะมีเสื่อกล้องถ่ายรูปเอาไปเต็มเลยแล้วก็กระเป๋าเบอร์เบอรี่ด้วยอันใหญ่อันใหญ่นะไม่ใช่อันเล็กนะพอไปเสร็จเราก็นั่งนอนดูฟังเพลงไหน story อย่างเงี้ยแล้วพอไปเห็นนกตื่นเต้นนกเราก็เอากล้องไลกาไปแล้วก็ไปถ่ายนกไปถ่ายน้องนกถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายนั่นเสร็จแล้วแป๊บนึงคุณป้าก็เดินมาบอกว่าyour bag อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็ฟังแบบอะไรว่า bag my bag ใช่ใช่ my bag ก็อยู่นี่ไงแล้วเราก็หันไปว่าแบบอ้าวหายไปไหนอะพี่มันเอาไปทั้งกระเป๋า เอาไปทั้งกระเป๋าเลยค่ะแล้วคือเวลาเราผู้ใหญ่เขาสอนอะไปเที่ยวไปไหนอะไรเอาพาสปอร์ตติดตัวใช่ปะติดตัวไงติดตัวแล้วก็ติดกระเป๋าแล้วเขาก็เอาไปหมดเลยกระเป๋าตังค์พาสปอร์ตแล้วก็ไอ้กันสั่นออสโมเอาไปหมดคือทั้งตัวเหลือแค่ไลกาอันเดียวแล้วก็โทรศัพท์ด้วยมั้งขวัญโทรหาแม่โทรหาลูกแก้วตอนแรกขวัญไม่รู้ว่าใครขโมยไปสรุปสุดท้ายก็คือเหมือนเป็นชนเผ่าพื้นเมืองของเขาซึ่งเราไปเอาผิดเขาไม่ได้
ร้องไห้ปะ
ไม่ร้องแต่รู้สึกว่าแบบเจ็บใจอ่ะคือจะบอกว่าความปลอดภัยของที่ประเทศออสเตรเลียดีมากนะแต่คือขวัญนะแค่1 ใน 100 ล้าน <laughs> ที่หนูจะเจอแบบนั้นน่ะขนาดสามีพี่แก้วอ่ะพี่สตีฟอ่ะเขาก็มองหาขวัญแล้วก็แบบว่าต้อง1 ใน 100 ล้านน่ะเจอได้ยังไงอ่ะ
ขอคำต่อไปเป็นกิมมิคของเราเหมือนกันคำนี้จะต้องทานบนหลังมือเป็นอากามิสึเกะครับ
ทานบนหลังมือ โอ้ยสวยอ่ะ
เธอไล่มนต์ไงเธอเป็นจินนี่ในตะเกียงแก้วไง
อย่าไล่มนเยอะเดี๋ยวโต
ขวัญ ปาก ลงนะหน้าทองไปเนี่ย
shimmer
ตอนนี้มีไฟเป็นโอโทโร่ส่วนที่มีไขมันเยอะที่สุดปกติถ้าเราเผาไปตรงๆเลยเนี่ยกลิ่นแก๊สเนี่ยมันจะติดเข้าไปในผิวของวัตถุดิบด้วยอันนี้เราจะใช้แค่เปลวไฟให้เขาสุกแค่แบบด้านนอกไม่ได้แบบสุกมากแต่ตอนนี้สุกแล้ว
ค่ะ มือเหรอพี่
ใช่มือสุกแล้วตอนนี้ หนึ่งทีก่อน
เป็นไงล่ะ ไม่ใช่
ลืมหยิบซูชิไปด้วยเมื่อกี้
อร่อยมาก
คำไหนที่ชอบสุดนี่กินมา10 กว่าคำ
คำนี้
เลย
แล้วก็อีกคำหนึ่งที่หนูไม่เคยทานเลยอ่ะพี่ที่เป็นไข่ปลาแล้วเขาเป็นแบบว่าเหมือนชีสอ่ะ
เป็นกุ้งอามาเอบิครับผม
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเอาไว้เป็นสำหรับของขวัญใช่ป่ะคะ
ใช่ครับเหมือนเขาจะทำให้กันตามบ้านจะไม่ได้แบบเอาไปทำเพื่อขายไม่เพื่อขายหรือทานอย่างเดียว
เอาไปทาน
Never break, always fight.
ก่อนที่เราจะมาถึงคำสุดท้ายนะคะทีนี้ขวัญก็จะมีของขวัญมาแจกด้วยของขวัญแล้วก็ของทุกคนก็คือเราจะมี gift voucher จำนวน500 บาทนะคะคำถามก็คือในคอร์สเมนูเนี้ยค่ะ คอร์สอะไรที่ขวัญชอบมากที่สุด แล้วก็จะใบ้ให้นะคะ ก็คือมันเป็นสิ่งที่
ไม่ได้ทานบ่อยๆ
มันจะเป็นคำว่า special day ใช่ไหม เป็นอาหารที่แบบว่าสำหรับคนญี่ปุ่นเขาทำพิเศษให้บ้านตามบ้านซึ่งกันและกัน กติกานะคะก็คือเราเขียนคำตอบนะคะ ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ข้างล่างค่ะ แล้วเดี๋ยวขวัญก็จะสุ่ม 5 รางวัลนะคะ แล้วคนนั้นก็จะเป็นผู้โชคดีไปเลย ได้มาทาน Coco Japanese Restaurant พร้อมกับนี่ค่ะ 5 รางวัลส่วนลด 500 บาท ค่ะ
Only way to win it life. I never miss, that's fact. Taking big swings, hand me the bat, put me in the
ผัดต่อไปครับผมสำหรับเมนูของหวานจะรวมมาในจานเดียวกันนะครับผมเป็นเมนูที่แบบน่ารักน่ารักรวมกันมาเป็นเซตของหวาน
น่ารักเหมือนใคร
น่ารักเหมือนคุณขวัญ
เตรียมรถ
โกโก้นะครับผมที่มีตาโลโก้ของทางร้านจะเป็นเมนู signature ของเราจะเป็นไข่หวานที่ด้านในไม่มีส่วนผสมของแป้งทำจากไข่แดงไข่ขาวแล้วก็กุ้ง
ที่นี่ทำเองเลยใช่ไหมคะ
ที่นี่ทำเองครับเป็นสูตรของทางร้านเหมาะกับให้เราทานแล้วไม่อ้วนเพราะไม่มีแป้ง
ไม่พี่ต้องบอกว่าเหมาะกับผู้หญิงหวานๆอย่างขวัญ
อ๋อโอเคแต่ตอนนี้ไม่หวานมากถ้าอยากหวานมากๆต้องทานคู่กับวิปปิ้งครีม
วิปครีมแล้วเหรอ พี่แล้วอย่างวันนี้เราต้องทานอะไรก่อน
เราเริ่มทานไข่หวานก่อนเราจะไล่ลำดับทานเมนูที่มีความหวานน้อยที่สุดไปหาเมนูที่มีความหวานมาก
อ่ะเราอย่าไปเชื่อเราทานหวานมากหวานมากเลย
ตัวที่หวานมากที่สุดในนี้เป็นไอศครีม
เราทานนี่ดีกว่า กดมีไว้แหกอันนี้คือเราเอาเข้ามาจากที่นู่นเลยปะคะ
ใช่ครับเป็นสายพันธุ์เลยนี่เป็นเมลอนฮอกไกโดครับปลูกและโตที่กาญจนบุรี
<laughs>
Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head.
เราทานไข่หวานครับถ้ารู้สึกว่าหวานไม่พอค่อยทานกับวิปปิ้งแต่ว่า
ถ้าหวานไม่พออีกหนูมาทานกับพี่
ใช่
เฮ้ยอร่อยนุ่มมากเลยอ่ะ
คล้ายๆกับสปอมเค้ก
ไม่กระด้างเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับเวลาทานไปแล้วจะรู้สึกลื่นเพราะว่าไม่มีแป้งไม่รู้สึกถึงความหนืดจับ
อ๋อปกติที่เราทานกันคือเขาจะมีแป้งผสม
ใช่ครับมีแป้งผสม
แล้วถ้าเกิดว่า original ของเขาคือมีหรือไม่มีแป้ง
ไม่มีแป้ง
Never break, always fight, never.
ส่วนคนไหนนะคะถ้าเกิดอยากจะมาทาน omakase เนี่ยก็ต้องมาทานที่นี่นะคะ Gogo Japanese Restaurant ขวัญจะบอกว่าคุณจะได้แบบว่าประสบการณ์ที่ดีเลิศเวอร์ usalovever มากเพราะว่าอาหารอร่อยหวานเชฟงานดีไม่มีคำว่าเหงาเราแค่โทร booking ที่นี่ค่ะ Gogo Japanese Restaurant นะคะหรือว่าใครจะอยากได้สิทธิพิเศษก็คอมเมนต์มาข้างล่างค่ะหาคำตอบให้ได้ว่าในคอร์สทั้งหมดของขวัญเนี่ยขวัญชอบอะไรมากที่สุดเขียนคำตอบมาใต้คอมเมนต์ข้างล่างนะคะแล้วก็ขวัญจะให้ผู้โชคดี5ท่านค่ะรับส่วนลดไปเลย500 บาทนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเขียนคำตอบมาใต้คอมเมนต์ข้างล่างขวัญให้ได้ค่ะแล้วขวัญจะหาผู้โชคดีขอให้โชคดีนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน usalovever นะคะส่วนเราจะไปกด love กันแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้
อย่าลืมนะคะพี่เชฟออฟของขวัญค่ะกด love ค่ะ love love อย่างนี้
อ๋ออย่างงี้
เชียร์เชียร์เอ้
<laughs> เมื่อกี้เป็นมุก
ยน่ารักเตรียมรถค่ะไปขึ้นรถ
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time.